พี่น้องครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะพี่น้องของหวานครับของหวานของหวานไม่ยังไงพี่น้องครับปุ้ยทุเรียนทุเรียนนะครับผม มีคนอดใจไม่ไหวแล้วลักไปแล้วนะครับผมดูด้วยครับดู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  อุ้ย กิ่งแก้วมาดิ
กินแก้วอาราปากค่ะ ไปดูด้วยนะคะ
เอากินเหรอกินแซ่บๆดู เอาไหมมึงดูเอาไหมมึงดูให้กินนะมึงดู เอาอีกครั้งหนึ่งแซ่บบ่ ว้าว หนูอย่ากินเยอะนะลูกเดี๋ยวมันอ้วน
มันไม่อ้วน
แซ่บบ่
แซ่บ
หวานบ่
แซ่บอีหลีเด้อ
เนี่ย เอากายมา มาเร็ว ไอ้ลูกไส้นะครับผมโอ้ยสกายน้อยนะครับผมอายนะครับอายอายอายเอ้ย อันนี้ผู้บังคับบัญชาครับผู้บังคับบัญชาเอาใส่ผู้บังคับบัญชานี่เป็นไหนหันหน้ามึงเด้อกินมึงเด้อ เอาโอ้ยกินผู้ดีแต่เอากัดกัดคำแซ่บๆนะคำ เพื่อนวะ
น่าตายแล้ว
เอาคำแซ่บๆวะ
ก็ตัดออกนะ
เนี่ย โอ้โห ไหนกินแก้วล่ะ คำอร่อยอร่อยทำหน้าอร่อยอร่อยดิ ฟินไหมเวอร์ฟินเวอร์ไหม
ไม่ว่าหรอก
เวอร์เวอร์ฟิน <laughs> เวอร์ฟินนะครับผม เดี๋ยวผมไปกินในเมืองนะครับพี่น้องเด้อ ครับผมเขากินเพิ่นกินไปแล้วนะครับผม พี่น้อง อันนี้นะครับผม <laughs> ใครอยากกินมากินนะพี่น้องเด้อเหลืออยู่เหลืออยู่นะครับผมใครมาตอนนี้ยังทันนะครับ กินกัน
กรอบนอกนุ่มในแซ่บอีหลีค่ะ10เต็ม100
ให้ร้อยเต็ม10เดี๋ยว <laughs> ค่าขนาดพี่น้องกินเจ้ากินคำแซ่บๆนะ เม็ดนิดเดียวพี่น้อง หวาน กรอบนอกนุ่มใน เอามาชมชม ชม ชม นะ ชม
สกายโอ้
คลิปนี้นะครับผมจะว่ากันนะพี่น้องนะ คลิปนี้กินอ่างคือหรอกนะครับ แซ่บ
กรอบนอกนุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
ให้10เต็ม100
100เต็ม10ตัว
ต่อเจ็บจีบ
ก็
ไปดูกิ่งแก้วแอลลันปัดด้วยนะคะ
กวนนะ คลิปนี้นะครับพี่น้อง
ขอให้ 10,000 ไลค์ค่ะ
จะว่ากันนะครับเนาะกินทุเรียนโชว์นะครับเด้อ ใครมาตอนนี้ยังทันนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เด้อเนาะ ใครมายังทันยังทัน ยังทันยังทันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวโอ้ย ยังทันยังทันนะครับ เอาคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่น้องสิใจให้ก่อนนะครับผม <laughs> นะครับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปแค่นี้นะครับขอคลิปแซ่บๆอีกหนึ่งชิ้น กัดคำตัวนี้คำเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องเด้อไปที่บ่มาเด้อ บ๊ายบายไปก่อน
บ๊ายบาย
แค่นี้นะครับ เดี๋ยวกินไม่ทันคนอื่นเขาบ๊ายบา
ขอให้ 10,000 ไลค์นะคะ
ย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ